มาอีกแล้วนะครับ เอช วาย สามร้อย นะโปรเจคเตอร์นะครับนี่สำหรับตัวจอโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็ตัวตัวเครื่องเล่นด้วยนะครับนี่นะครับ เอช วาย สามร้อย นะมันสะดวกสบายนะนะครับเปิดมาก็ฉาย YouTube นะครับ ดูหนัง นะครับหรือจะต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ากับ ตัวโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับนี่โอเคนะครับปิดไฟเรียบร้อยโอ้โหดูภาพนะครับ สี่ เค ไหมครับ นี่เลยนะครับก็ดูหนังฟังเพลงนะครับปีใหม่นี้ก็โปรเจคเตอร์นะครับเนี่ยภาพก็ประมาณนี้เลย นะครับนี่ผมปรับซูมนะครับ นะครับปรับซูมได้นะนี่เลยนะครับอย่าลืมนะนะครับภาพไม่ชัดก็ซูมเข้ามาอีกนิดนึงนะครับช้าๆนะครับ ภาพเนี่ยนะครับภาพสวยงามเลย นะครับโอเคนะครับอันนี้ ดูกันสบายนะครับแล้วไม่แสบตานะเพราะว่ามันเป็นจอที่ไปส่องกับ ภาพธรรมดานะครับไม่สะท้อนนะ โอเค ครับวันนี้ เอช วาย สามร้อย มาแนะนำนะครับ กดสั่งที่ตะกร้าได้นะครับไว้ดูปีใหม่กันนะครับครอบครัวสวัสดีครับ โอเคนะครับนี่ออก กดคลิกว่านี่นะครับภาพสวยงามมากโอเคสวัสดีครับ